หลังหลังวิ่งหลังหลังหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน หลังบ้านหลังบ้านยิงมันยิงมัน เฮ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านเฮ้ยหน้าบ้านตรงนั้นไงเห็นปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบวี่นะคะ ไม่มีนนท์ค่ะ อยู่โบวี่คนเดียว เดือนกุมภาเป็นเทศกาลวาเลนไทน์แต่ตอนนี้ชวนไปดูหนังก็ไม่ไป ให้ทำอะไรก็ไม่ทำ ฉะนั้นคลิปนี้แกล้งนนท์ค่ะ แกล้งนนท์ค่ะไปดูกันเลยว่าจะแกล้งยังไง ไปตามมาตามมานนท์ จะไปดูหนัง
เฮ้ยเป็นคนมามันเสียงปืนเสียงปืนไปลงรถลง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 บุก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 เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปดูหนังกัน ไปดูหนังกัน
หนึ่งเฮ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านแทงน้ำแทงน้ำหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านเฮ้ยหลังบ้านหลังบ้านเนี่ยหน้าบ้าน ตรงนั้นเนี่ยสองตัวสองตัวสองตัวเข้าไปขอให้เธอแป๊บนึงแป๊บนึงทีมต้องการนนท์ไปทีมต้องการนนท์แล้วมาเร็วมาเร็วผมเล่นโดนยิงเนี่ยวะ เย้ตายไออ่อนเฮ้ยเก็บของไว้เก็บของไว้เฮ้ยหน้าบ้าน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 เว้ย หน้าบ้านหน้าบ้าน
ไหนไหนหน้าบ้านไหนหน้าบ้าน
ไม่มีปืน หลังหลังวิ่งหลังหลังหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน หลังบ้านหลังบ้านยิงมันยิงมัน เฮ้ยยิงไม่ตายวะไม่ตายไม่ตายเฮ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านเฮ้ยหน้าบ้านตรงนั้นไงเห็นปะเนี่ย
ไหนหลังบ้าน
ว่ามึงยิงให้กูหน่อยดิวะโอ้โห
หน้าบ้าน
เฮ้ยมันมีปืนมันมีปืน
ไหนตัวไหนมันไม่โทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งตำรวจ
มันมีปืน เฮ้ยมันมีปืนด้วย
โทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งตำรวจเร็วมันมีปืนโจรมันมาหน้าบ้านหลังบ้าน
โทรทำไม จะบ้าเหรอในเกมนี้ หนึ่ง
ระหว่างโจรฆ่าเธอตายกับเขาจะฆ่าเธอเธอจะเอาอันไหน
โอ้ยเขาจะยิงมันอยู่เธออย่าเพิ่งพูดดิพูดเยอะอะทุบมันทุบมันทุบมันอุ้ย
จะไปดูหนังไหมเขาจะยิงเธอแทนเนี่ย
ทุบมันยังไง โอเคโอเค จะดูหนังใช่ไหมเขามี challenge ความท้าทายไหมเธอ
แต่จะไปดูหนังใช่ไหม
ใช่เธอละ
โอเคนั้นถามมาเฮ้ยโดนวงตายแล้ว
เธอเขาโดนวงตายแล้วเนี่ย เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันโดยใช้มือข้างเดียวโดยใช้มือข้างเดียว
ข้างไหน
ให้โบเป็นคนยิง
ข้างนี้เหรอ
นนท์จะให้โบเป็นคนยิงส่วนนนท์จะเป็นคนเดินถ้าโบยิงได้1ตัวรับไปเลยตัวละ 1,000 บาทตัวละ 1,000 บาทเอาว่า
เอา เขาขอไปเตรียมความพร้อมแป๊บหนึ่ง
2,000 years later.
โอ้ โอ้ โดนแล้วเขาไว้กันที่ฝีมือดีกว่าว่าจะยิงโดนหรือเปล่า
โอ้ ไม่อยากจะพูดเรื่องยิงอ่ะ
มันเท่จริงๆเลยว่ะเป็นไง
นี่
อะไรอุ้ยอะไรวะ
ปืนลั่น
โอ้มีหมวกทหารด้วยโอ้ชุดทหาร
เป็นไงเล่าชุดทหาร
ใครคิดว่าโบยิงได้ฮะแฮชแท็กทีมโบใครคิดว่าโบยิงไม่ได้สักตัวนะแฮชแท็กทีมนนท์เพราะว่านนท์คิดว่าโบยิงไม่ได้หรอก
โอ้โหสบายมาก
เฮ้ยโหลดของโบจะเป็นมุมมองซ้ายขวาแล้วก็ยิงนะ
มา เอาชิดมาหน่อยดิชิดมาหาเรา
ทางเขาได้เหรอ
เนี่ย ไม่ได้เธอต้องชิดมาหาเขาเธออยากกอดอกดิมันก็สูงนะเขาต้องกอดบ้างอะ
ทำไมอ่ะ เท่ากันนะจะลงตรงไหนดีอ่ะ
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายไม่ใช่
หอนาฬิกาหอนาฬิกา
มา
อ่ะโบโดดิโดดิกดเดินดิ
โดด
เดี๋ยวขวาขวาไม่ใช่ ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ขวาหน่อยขวาหน่อยเธอหมุนมุมกล้องดิเออดูนี่น่ะใครมาลงวะนั่นไง
ไหนไหน เฮ้ยมันลงข้างเรา
เฮ้ยยังไงมันลงแล้วได้เปล่า
เฮ้ยเร็วเร็วเข้ามาปืนเข้ามาปืนเข้ามา
เอาเลย เธอให้เขาเดินก่อน
เฮ้ย
ถ้าเธอยิงได้นะตัวละพันจำไว้อ่ะเก็บปืนอ่ะ
เก็บเก็บ
เธอหมุนเลยเธอหมุนมุมกล้องเลย
หมุนอยู่หมุนอยู่
ลำบากว่ะปืนนี่
อุ้ยอุ้ยเต็มเลยกล่องยาเก็บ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 
ปื นใช้ปืนเลยเก็บแล้วเก็บนานแล้ว
ปืนเก็บปืนเก็บปืน ดีแล้วเราจะได้มีกันละกันดีแล้วเราจะได้มีกันละกัน มา
ดูคนดูคนดูคน
เฮ้ยเธออย่าเพิ่งดิเธอ
ยิงทำไมเรา
เขาไม่ถนัดเขาไม่ถนัดเธอมาทางเขา
เธอหมุนดิเขามองไม่เห็น เธอหมุนดิหมุนหมุน
หมุนอยู่หมุนอยู่เธอไม่มือเดียว
เธอดูดิว่ามีใครดูไหม
โอ้โหตัดผม
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเลย
เฮ้ยเสียงใครวิ่งอ่ะ
เฮ้ยอยู่ในบ้านในบ้านมันอยู่ข้างในบ้านหมุนดิหมุนดิเดี๋ยวมันขึ้นมาหมุนหมุนถ่ายตรงบันไดตรงบันได กดยิงน้ำมันซูมยิงดิ
ไหนอะมันไปไหนอะ
น้ำมันซูมกดยิงยิงเลยอย่าไม่ต้องซูมกดยิงหน้าต่างเอ้ายิงดิยิงดิลงมาแล้วกระโดดกระโดดตาม
ไหนอะ
กระโดดตาม
กระโดดแล้วเดี๋ยววิ่ง ตกเรือเลย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวยิงยิงดิมันยิงยิงเลยไม่ต้องเล็งยิงเลยไม่ต้องเล็งกดค้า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 งเฮ้ยกดหนีดีกว่าไม่ให้โดนดีกว่าเดี๋ยวเสีย1,000
เธออย่าหนีกระสุนมัน
กระสุนหมด ใช้ปืนสั้น
เธอวิ่งหนีทำไม
เดี๋ยวเสีย1,000เฮ้ยไม่ใช่แต่เขาก็ช่วยนะ
แต่เขาก็ยิงโดนแล้วแต่ปืนเขามันเบาหรือเปล่า
เออ
เธอเดินไปนู่นเขาจะไปเล่นยิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์นะอันน่ะ
แน่ เป็นไง โหนสลิงโหนสลิง
กดใช้
ว้าว
เดอร์
นี่ไง เฮ้ยมีคนลง
นี่ไง เฮ้ยมีคนลง
เฮ้ยมีคนลง
เอาละครับดูดีครับว่าโบวี่จะได้ 1,000บาทหรือไม่
ลงก่อนเราแน่เลยอ่ะเฮ้ยเก็บเก็บเก็บ
ขึ้นบันไดขึ้นบันได โอเคโอ้ยร้อน
เฮ้ยไม่สมานฉันท์เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง
เล็งดิยิงเล็งดิยิงดิเล็งเล็งดิเล็งเล็งกดเล็งก่อนกดเล็งก่อน
มันหายไปแล้ว
กดเล็ง
เฮ้ย
เฮ้ยหลังดูแผนที่ดิหลังขวาขวา ไม่ใช่ไม่ใช่มันยิงทำไมล่ะกด ขวา
เฮ้ยทางไหน
ขวาขวาบนบนบนภูเขาบนภูเขา ไอ้ดูแผนที่ดิแดงๆเนี่ยซ้ายมือซ้ายมือแดงๆซ้ายมือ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 ซ้ายซ้าย
ไหนไหน
ยิงทำไมเราซ้ายไม่มีคนเลยซ้าย
มันมาแล้ว
ตรงมาตรงมานั่นยิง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 กดยิงยิง มันเล็งได้ยิงยิงมันเล็งกดค้างกดค้างค้างค้างกดค้างกดค้าง
กดแล้วกดค้างแล้ว
ไอ้ เธอตายแล้วมอบดิมอบดิ
ตรงนะ เฮ้ยใครยิง
ข้างบนไอ้เดินดิเดินดิเดินดิลุกดิ
ไหน
เข้าบ้านกันหรอบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านหลบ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 
หนีเร็วเราไม่มีเลือดเฮ้ย
โอ้ยหลบวิ่งเกือบตาย
มันไปไหนแล้ว
นึงไงเห็นหัวมันอ่ะ ค่อยๆยิงค่อยๆยิงกระสุนกระสุนกระจายค่อยๆยิง
โอ๊ย ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยโบวี่ก็ได้1,000แล้ว
ต้องบอกก่อนว่ามันยากจริงนะเว้ย
มันคนละมืออะ
นี่เธอมาเป็นตัวช่วยเขาหรือว่าจะมาเป็นตัวแบบ
เธอว่าเขามาเป็นภาระเหรอเธอว่าเขามาเป็นภาระเหรอ
ไม่ใช่แบบตัวผู้นำอะไรอย่างนี้
เมื่อกี้เขาบอกให้เธอเติมยาเธอก็ไม่เติม
มันไม่มียา
ไม่เป็นไรหรอกถึงไม่มียาเขาก็รักษาใจเธอได้ ได้ตังค์1,000
รางวัลของผู้ชนะครับผมมาไปเลย
มันใช้ได้ไหมดูหนังดู แบงก์กาโม่งมาหลอกเขา1,000อ่ะ
ไม่ต้องงอนไปนะจ๊ะมาละจ้า นี่ของขวัญ นี่เขาให้เอ้า1,000ไงให้ไงเล่นเกมชนะ
เปิดยังไง
เฮ้ยไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะเปิดฝามาได้เลย
โอ้ยจริงเหรอ
ดึงฝามาได้เลย
ไม่ชอบเปิดฝา
ทำไมหรอ
ชอบเปิดใจ
โอ้โห
ดีอ่ะ
นี่
อะไรอ่ะเฮ้ยเครื่องสำอางเต็มเลยนาฬิกา เฮ้ยขอบคุณ
ให้หมดเลย
ให้เขาหมดเลยเหรอ
เขาไม่รู้ว่าเธอต้องใช้แบบไหนอะไรเขาซื้อมามั่วหมดเลยเธอดิ
อุ้ยสวยอ่ะอุ้ย
โอ้โห
นี่เขาจะได้เอาไปแต่งหน้าสวยๆไปอ่อยผู้
โอ้โหไม่เอาแล้วเอาคืน
เล่นละเล่น
นี่ยังไม่หมดนะจ๊ะไปเปลี่ยนเสื้อมาจ้ะแล้วก็ไปดูหนังใช่
ให้เขาเหรอ
2,000 years later.
เฮ้ย
ตกใจไหมไม่ได้เตรียมกันมาเลยอ่ะ
เสื้อคู่ เหมาะกับเทศกาลวาเลนไทน์เลยนะคะเสื้อคู่ Free Fire น่ารักอ่ะ ไม่เขาบอกเขา
อ้าวเหรอ
สำหรับใครนะคะที่อยากร่วมสนุกนะคะร่วมเล่นกับโบวี่กับนนท์นะคะก็ดาวน์โหลดเลยเกม
อ่ะฮะ
Free Fire นะคะที่ App Store และ Google Play เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีกิ๊กกักสาวๆที่ไม่ชอบเล่นเกมนะคะเอาวิธีนนท์ไปนำเสนอได้นะได้ตั้ง1,000
วิธีนี้ใช้ได้นะครับ
โบวี่อยากเล่นเล่นอีกไหม1,000 เอาอีกสัก 1,000
เฮ้ยไม่เอาไว้ EP หน้าก็ได้
เอาอีกสัก2,000 3,000 4,000 5,000อ่ะ10
โอ้โห
20 30 40 ผมชอบขึ้น
อ่ะ 10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 บ้านด่าแล้วถ้าใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนนท์ครับนั่งเล่นเกมอยู่แล้วคนรอบข้างเป็นแบบนี้นะฮะหรือเป็นยังไงคอมเมนต์ด้านล่างครับว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่าหลังหลังอุ้ยเมืองหลังหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ไม่พอ
หลังบ้านแล้วว่ายิงไม่ได้ ไปบอดูหนังกันดีกว่า
เธอจ่ายนะพอเขาไม่ได้1,000เธอจ่ายโอเคเธอจ่ายไป
ฮะ